รู้เขารู้เราถ้าคิดจะจีบราศีธนูนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำทริคดีๆในการเข้าหาหรือจีบหนุ่มสาวราศีธนูกันนะ เรามาเริ่มในส่วนของสาวราศีธนูกันก่อนนะ บุคลิกท่าทางของเธอนั้น เธอเป็นสาวราศีที่ขาสวย นะคะ รูปร่างดี เป็นที่น่าพิสมัยเวลาเดิน ท่าเดินจะเหมือนนางพญา แต่อย่าเพิ่งชมเธอนะ เธอจะเดินได้อย่างสง่างาม สวยงามนะ ได้เพียง 2-3 ก้าวเท่านั้น อีกสักประเดี๋ยวเธอก็จะสะดุดขาตัวเอง หรือ จะสะดุดก้อนหินหัวขมำอะไรประมาณนี้นะคะ สาวราศีธนูชอบไว้ผมยาวนะ ไม่ค่อยที่จะยอมตัดผมสั้น ชอบทำให้ผมยาวปิวสลวยสวยงามนะ เส้นผมไม่ดำสนิทนักนะคะ แล้วก็จะออกไปในสีน้ำตาลเข้มเสียมากกว่าเนาะ หน้าตาเธอบอกตรงๆเลย คือเธอเป็นคนตรงนะ ซื่อแล้วก็เปิดเผย สาวธนูมีริมฝีปากที่สวยกว่าสาวราศีอื่นๆโดยกำเนิด ฟันสวยงาม เรียงกันเหมือน ดุจไข่มุกนะ สาวราศีนี้ถูกโฉลกกับเครื่องสำอางมากที่สุด แต่งหน้าเก่งโดยที่ไม่ต้องไปเรียนแต่งหน้าที่ไหน เธอก็สามารถแต่งหน้าได้อย่างสวยงาม สามารถตกแต่งแล้วก็พรางตาไม่ให้เห็นส่วนที่บกพร่องได้นะ เธอมีเทคนิคของเธอเองนะคะ และเน้นให้เห็นเฉพาะส่วนที่สวย เด่นได้ดีนะ ต่อมามาดูที่อุปนิสัยของสาวราศีธนูนะ เธอเป็นคนที่สมองไว พูดตรง ออกความคิดเห็นนี่อาจจะโผงผางไปหน่อย ชอบสนุก โลดโผนนะ อยู่ไม่สุข ชอบเต้นแรงเต้นกานะ เวลาพูดคุยก็จะหัวเราะ เสียงของเธอจะดังกว่าใครในกลุ่มนะ ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของแฟชั่น การแต่งกายนัก เธอนึกอยากจะแต่งอะไรก็จะแต่งตามใจที่เธอชอบนะ เอาของเก่ามาเล่าใหม่ หรืออาจจะมิกกับของเก่ากับของใหม่ไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ขอให้สีสันอาจจะฉูดฉาดสดชื่น เป็นการใช้ได้นะ แบบเสื้อผ้าของเธอ เธอจะเน้นไปในเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย เธอไม่แคร์สายตาใครนะ ถ้าแต่งประหลาดจนคนมองนะ ชอบแบบสปอร์ตลำลอง อิสระ สะดุดตา เครื่องประดับสำหรับเธอแล้วไม่สำคัญ ถ้าจะใช้เธอจะเลือกแบบที่มันแปลกมากกว่าที่จะ เพราะว่ามันแพงอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเราจึงมีทริคในการที่คุณจะต้องเข้าหาหรือจีบราศีธนูนะคะ โดยเฉพาะสาวราศีธนู ชอบพักผ่อนใกล้น้ำนะ ชอบเดินแตะทรายริมทะเลใต้แสงจันทร์หรือแสงแดดอ่อนๆชอบให้ลมนี่พัดเส้นผมปลิวสลวยสวยงามนะ ถ้าคุณพบว่าเธอนั้นนะคะ ให้คุณเดินเข้าไปทักทายเธอได้เลยนะ เธอไม่ใช่คนขี้อายนะ เธอชอบให้คนพูดคุยกับเธอตรงๆ ไม่ต้องมาทำเป็นอ้อมค้อมนะ ถ้าจะจีบก็จีบเธอไปเลยตรงๆนะคะ แต่คุณไม่ต้องชมเธอมากนะ หลังจากที่รู้จักกันแล้ว จงทำตัวเป็นตัวเองเหมือนที่คุณเคยเป็น สาวราศีธนู นิสัยดี เธอรักคุณด้วยที่ตัวคุณเป็นตัวคุณมากกว่านะคะ ที่ควรระวังเลยนะคะ อย่าไปถือสาหรือโกรธเธอเวลาที่เธอเนี่ย พูดอะไรที่ตรงเกินไปนะ เธอพูดแล้วก็ไม่ค่อยเบรกนะ เธอต้องการให้ผู้ชายนี่ ผูกใจเธอด้วยวิธีโบราณ คือเอายังไงก็ว่ามาอย่าอ้อมค้อมอะไรเงี้ย เธอก็ไม่ชอบเนาะ ให้มาแบบตรงๆไปเลยนะ อย่ายอมเธอง่ายๆนะคะ แล้วก็ห้ามทำตัวโลเลเหลาะแหละ นะคะ จงทำตัวคุณนี่ ให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่แมนสำหรับเธอนะ ผู้ชายโดยส่วนมากติดใจสาวราศีนี้ง่ายนะ เธอไม่ใช่คนสวยนัก แต่เธอรวยคนรักนะ ตอนแรกคุณอาจจะคบกับเธอเป็นเพื่อนไปก่อน แล้วเธอสามารถ ทำให้คุณหลงรักเธอได้จนหมดหัวใจ โดยที่คุณเองไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณหลงรักเธอเมื่อไหร่ อันนี้คือเสน่ห์สาวราศีธนูนะ ต่อมาเรามาดูในบุคลิกท่าทางหน้าตาของหนุ่มราศีธนูกันนะ หนุ่มคนนี้ค่อนข้างผอม นะ จมูกสวยนะ ปากสวย ปากของเขานี่แหละที่จะ ทำให้คุณได้ยินที่เขาเอื้อนเอ่ยวาจาอันอ่อนหวานนะ น่าสนใจให้ความรู้ น่านับถือนะ ดวงตาแจ่มใสอยู่เป็นนิดนะ ดวงตานี่แหละจะแลดูสาวๆได้ไวที่สุดนะ เป็นดวงตาที่ทำให้คนนี่หยุดมองหยุดฟังเขานะ แม้จะไม่ใช่ชนิดที่เวทมนต์สะกดจิตสาวๆยังไงก็ตามเนาะ แต่สายตาเขามีเสน่ห์นะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอุปนิสัยของหนุ่มราศีธนูนะ เขาเกิดมาเป็นคนที่น่ารัก ชอบเอาใจคน ชอบเป็นที่รักของคนอื่น ดังนั้นจึงผูกใจสาวๆได้เร็ว แต่เขาก็จะรักอิสระและก็ไม่ชอบการผูกมัด เป็นคนเปิดเผย ตรงไปตรงมา บางทีก็เป็นพวกขวานผ่าซากพูดจาวิจารณ์ใครตรงๆแรงๆ แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์ตัวเอง โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตาของเขา ชอบเสื้อผ้าลำลองสวมใส่ง่ายสบายเป็นคนที่พิถีพิถันในเรื่องของความสะอาดของเสื้อผ้าเครื่องประดับ ไม่ชอบให้มีจุดด่างดำเปื้อนเสื้อผ้าแม้แต่นิดเดียวนะ เขาไม่ชอบ แล้วก็คือไม่ชอบการใช้ยาหรือครีมโกนหนวดนะ ไม่นิยมน้ำหอมกลิ่นใดๆเลย นี่คือหนุ่มราศีธนูนะ ชอบกลิ่นของตัวเอง มากกว่ากลิ่นที่เป็นธรรมชาติดีที่สุดนะ ชอบสีเขียวมะกอกแก่ๆหรือสีกากี สีดินที่ดูอบอุ่นนะ เช่น สีโทนน้ำตาลนะ สีธรรมชาติ นะ รองเท้าก็จะเป็นแบบทันสมัยแต่ต้องสวมใส่สบาย เป็นคนที่สนุกแปลกๆนะ ไม่ชอบดื่มเหล้า แต่ชอบผสมให้คนอื่นดื่มนะ ชอบ เล่นการพนันในบางครั้ง ชอบแสงสี ชอบความตื่นเต้นท้าทาย เรามาดูวิธีการมัดใจ หรือวิธีการจะจีบหนุ่มราศีธนูกันนะ หนุ่มราศีนี้เป็นคนที่ชอบกินนะ กินเก่งด้วยนะคะ กินได้ทุกอย่าง ทำอาหารก็เก่งนะ แต่ถ้ามีอารมณ์เท่านั้น ถึงจะทำนะ ปกติก็งั้นๆ ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่เนาะ หนุ่มราศีธนูจึงมักหา และก็ชอบผู้หญิงที่ทำอาหารเก่งนะ และก็จะทำให้เจ้าหล่อนนี่ทุกอย่าง ส่วนตัวเองน่ะนั่งรอจริงๆ แล้วก็หนุ่มราศีธนูนั้นเอาใจและเข้าใจได้ไม่ยากนะคะ เพียงแต่เวลาคุยกับคุณนั้นอย่าแสดง อะไร ออกมามากมายนะ อย่าข่มเขาก็แล้วกันนะคะ ทำแบบเฉยๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีจะดีกว่า ปล่อยให้เขาเป็นคนเล่านะ คุณก็แค่ตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาเล่านะ ความจริงแล้วเขาเป็นคนที่แตะไปอย่างนั้นแหละนะคะ บางทีเขาอาจจะแตะเนื้อต้องตัวคุณบ้างตามภาษาผู้ชายเนาะ เขารอโอกาสที่จะเปิดเผยตัวเองให้กับคุณได้รู้จักมากขึ้นนะ ถ้ามีโอกาสคุณจะได้มี โอกาสรู้จักเขามากขึ้นแน่นอน ถ้าเขาเปิดใจให้กับคุณนะ อย่างที่แน่ๆเลยสาวราศี ธนูกับหนุ่มราศีนี้นะคะจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแต่งตัวเก่งถ้าเป็นผู้ชายก็จะชอบในการทำอาหาร ชอบคนที่เอาใจทำอาหารเก่งนะนี่คือการวิธีการมัดใจเขานะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ